ก็ยังคือเก่า
โอ
ยัง้บ่ได้ไปทางไหนก็คือว่าแบบว่า
ยังคุยกันอยู่
ผู้เว้าบ่ค่อยมี
อืม
แล้วให้หาผู้เว้าให้เราตอนนี้นะ
โอ้
แม่นแม่นแม่น
แสดงว่าเรายังขาดผู้บ่าวอยู่
แม่น
คนไทยหน้าบ่
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะมาหาทางสาวพรอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ได้เดินทางเข้ามาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเนาะ ทางสาวพรนั่นแหละแม่ห้างลูกหนึ่งนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางเพิ่นเนาะอยู่เฮือนอยู่ซานเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละแต่ว่าเฮือนเพิ่นก็ยังบ่แล้วแล้วก็นั่นก็เป็นเฮือนญาติพี่น้องของเพิ่นเนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางสาวพรนะก็พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวพรเลยโดย
โอเคเนาะ มาหาทางสะพออีกเทื่อนึง
วันนี้เราก็มาหาทางด้านสาวพรมื้อนี้ก็
โดย
แม่น
ทางบ่าวบอยเพิ่นชวนเข้ามาเนาะ
แม่น
อ่าสบายดีเด้อสาวพรเด้อ
เข้ามานำกันนะสาวพร
โดยสบายดี
โอ้ เป็นจังไดเนาะหลังจากที่เปิดใจไปหลายเติบนี่เนาะคนคุยอัปเดตกันเข้าใจแล้ว
ยังคือเก่า
ยังคือเก่าบ่
แม่
โอ้ยังคือเก่านะตัว
ยังคือเก่าอยู่
คุณละคนมีชิดอยู่บ่นี่
ยังคือเก่านะคำว่าคือเก่าแล้วนะเจ้าลองถามเราเบิ่งดูคือเก่าแล้วนะ
แบบไหนคือเก่านะนะแบบไหน
เป็นอะไร
อ้าวก็ยังบ่ได้ไปไสก็ยังคือเก่า
โอ
ยัง้บ่ได้ไปทางไหนก็คือว่าแบบว่า
ยังคุยกันอยู่
ผู้เว้าบ่ค่อยมี
อืม
แล้วให้หาผู้เว้าให้เราตอนนี้นะ
แม่นแม่นแม่น
แสดงว่าเรายังขาดผู้บ่าวอยู่
แม่น
แม่น
คนไทยหน้าบ่เป็นได้เอาอยู่บ่นี่
เอาคะแนนได้เงิน
โอ้ บ่ธรรมดาไอ้พี่น้องเนาะ
แม่น
เว้าหยอกเราให้เราเว้าหยอกคืนแล้ว
ตอน ตอนนั้นแรกๆนะลายอยู่แล้วว่ะเนาะเฉพาะแต่
แม่น
แม่
ตอนนี้เริ่มบ่อยากมีแต่ผู้เว้ากัน
เบาหายได้
สงสัยกัน ผู้บ่าว อยู่นี่อยู่บ่ได้บ่จักเนาะผู้บ่าวย่านผู้สาว
อืม
แม่นบ่สงสัยย่านผู้ว่าย่านผู้สาวอยู่ อ๋อฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ไปพบเขามาปกติว่าสินั่งเอาอยู่วิวพุ่นแหละห่มม่วงห่มเมียงพุ่นแหละว่ะ
แม่นแม่นแม่น
ฝนตกหรือว่ากันทุบเข้ามาทางเฮือนเพิ่นอีก
อืม
ตก โอ้ยทำ
มาวิวกระเบื้องมัน เนาะ
จังได๋บ่ถามได้บ่ดีเอ้ยข่อยถามเนาะแต่วานคืนนี่ บ่อยากมีคำถามมันใดเข้ามาหาเราเทื่อนึงได้ก็บ่บ่อย
เจ้าของเอาด้วย
แม่น
แต่คือมือนี่ก็ยังมีอยู่บ่คนโทรมา
มีบางมื้อ
บางมือแต่ว่าบ่คุมือบ่
บ่
ผู้อีกทีเป็นจังไดเนาะโทรมาคุมือ
บางทีเพิ่นบ่ว่างก็มี
โอ้เนาะ
ยันเพิ่นบอกว่าเจออะไร
แสดงว่า บ่หลายคนบ่ได้ดินี่ประมาณ
ก็บ่ได้หลาย
เอาบ่สิ
โอ้ยมันสิไปฮอด
บ่ฮอดสิ
ขนาดช่องช้ำคนนี่ก็คุยบ่ไหวแล้วเนาะโอ้เพิ่นว่า
อื ม
นั่นคือเพิ่นเพิ่นอยากล่มหล่นบ่จังว่าคือบ่ไหว
ไม่ให้บ่บ่อย
ก็บ่บ่โดน
ไม่ให้บ่บ่อย
เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเพิ่นก็คือ
อืม
เพิ่นก็ล้มบ่โดน
กับเฮาแหละ แม่น
อ
เจ้ามักอืยู่บ่มักคนคนล้มหล่น
ม
บ่แล้ว
<laughs> มักแบบใดมักแบบล้มเขาเดียวเลยยังไงชั่วจ้าดแล้วบ่
อ๋อก็ธรรมดาก็เบิ่งกันไปนี่แหละบ่แม่นว่าสิจวดจาดเนาะ
แบบว่า ล้มมัน
<laughs>
ล้มโดนนั่นที่นี่แบบว่าเราบ่มักคนที่ว่าโทรมาแล้วอยากเว้าหึงหั้นนะ
อ๋อ
อืม
เว้าให้เข้าใจละ
บ่
พอ
บ่หน่อยๆแต่มีใจกว้าง
อื
แม่น
ม
แม่นสิโทรมาแล้วเว้าพื้นที่หลอกที่หลอกไว้มันก็โพดเนาะ
อืม
<laughs> บ่ยันจะว่าอยากเล่าอดีตว่าก็แต่แต่กี้จังซั่นจังซี่ว่าเนาะเอาบ่ได้ได้เนาะตู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้บ่ธรรมดาได้ฮะ
บ่ธรรมดาเด้อ
แม่น
บ่บอยก็ถามแล้วน่ะดิ
เอา ให้หมูถามหมูเนาะ
บ่บ่อยคำเห็นคนงามนี่แบบนี้บ่บ่อยนะเออวิทย์ใต้วิทย์ครัววิทย์อดุอลาวอยู่แล้ว
แม่น บ่ได้ กับผู้อื่นก็บ่ได้ปานใดเลย
บ่
แม่น
แม่นมันมาสาวพรนี่วิทย์ใช่วิทย์กว่ารถจนสิล้มบ่พื้นสาวพรยามใด
แม่นบ่
แม่น
แม่นทางรถบ่ดีบ่
เออ
โอเคอยู่เนาะแบบว่าเฮาก็คุยไปเบิ่งนั่นแหล้วเนาะตามที่
โอ้เลยกัน
แม่น
เข้าใจกัน
แม่น
แต่ว่าผู้คุยเป็นลักๆก็ยังบ่ได้มีว่ามีแต่คนโทรมาหยอกใช่บ่
อาจสิแม่นเนาะเฮาก็บ่มั่นใจพุ่นเนาะ
อ๋อ ยังยังบ่มีเป็นลักแรงว่ายังบ่ตกลงเป็นแฟน
หยัง
โอ้บ่บ่อยมีชิดเด้บ่บ่อย
แม่น
เนาะ
อ๋อ
แม่นแม่น
บ่เจ้ามีชิดหาผู้บ่าวให้แล้วอีก
แม่น
เนาะ
โอ้บอยนี่คิด
กิน
คิดไป
ไปไกลเลย <laughs>
แล้วกินแล้ว
ไกล
คิดเรื่องแล้วบอยนี่
กินแล้ว หลายเติบแล้ว
มีชิดหาผู้บ่าวให้แล้วอีกเนาะ
มาแชร์สิกันเลย
แม่น
โคตรโพ
รุ่นพี่เหงาแล้วบัดนี้ โดยโดยคือบ่ตกลงเป็นแฟนนี่คือเพิ่นคือเพิ่นบอกมากหรือบ่เวลาเพิ่นโทรมา
บ่
บ่บอก เอ้า
สร้างว่าแท้เนาะ
แม่น
โตมาหาผู้สาวกับพ่อนหยอดวานหยอดวีนเนี่ยแล้วจากเด็กจังหน่อยผู้ว่าวก็ได้
แม่นแม่น
เดี๋ยวพออยากหยอดใจกันนะมันก็แบบ จืดชืดไปได้เนาะดูเนาะ
อื
แม่น
ม
ปกตินี่หอยคำคือเฮาโทรลมผู้สาวนี่อยาก หยอดแน่ๆแต่ก่อนบัดสิว่างสิหยังเนาะเออมันเด้อกินฮอดเด้อเนาะ
แม่น คิดฮอดคิดถึง
ว่างเนี่ยเนาะ อันนี้บ่เคยเว้าบ่
บ่
โอ้ยจังไดเด้อันนี้
เป็นหลิ่นแท้เนาะ
ว่าเป็นเด่นนะแต่พอมาแต่ใดก็ยังว่า
โสดเนาะ
เออโสดตลอดบ่มีปิดใจเทื่อ
อย่าปิดแล้วเนาะมันยังบ่มีให้ปิด
อ๋ออยากปิดอยู่คำว่ามีคนกล้าปิดนี่เนาะ
อืม
แม่น
อ
อ๋อ
แต่มึงให้กล้าพิษ
ืม
บ่มีไผใจ
มีคนกล้าปิด
แต่ว่ามีอยู่ผู้หนึ่งสิปิดได้
อ๋อ
มีบ่ตุ
พอแผ่นน้อยวะ
มีอยู่
มีบ่
<laughs> พอแผ่นน้อยวะ
มีมีมี
เออ
แต่ว่าบ่ฮู้กันว่า แต่ว่าอีกคนค่ายหนึงอะนะเราสิพร้อมปิดอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฉพาะสิปิดบ่หั้นนะ
อื
อ๋อ
ม
เนาะ
เลยเลย
จะมีในใจหรือบ่บ่แฟนเดี๋ยวนี้
เลยเด้อ
มีอยู่ในใจโปรเฟสก็
เจ้า
กำลังเชียร์เราอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
แบบว่า
พอแฟนน้อยบ่
คนจะเคยเห็นหน้าเห็นตาหรือว่า
เคย
เคยบ่
ว่า
เคยเคยเคยอยู่นะ
โอ้อยู่ไสเด้เนาะ
ก็จะว่าบ่
โอ้บ่ธรรมดา
บ่ เนาะ
คือเฮานี่ไล่สาระเกินไปแล้วเนาะก็มาสัมภาษณ์กันเลย
แม่น
มาชาวพรอยู่ต้นชาวพรบ่ได้ว่า ข้าวน้ำชาวปลาไปกินพอเกี่ยวหรือบ่นี่
<laughs> ว่ากันเอง
พอแล้ว
พอละ
เดี๋ยว
โอ้มื้ออื่นบ่จะไปทื่น
เห็นมืออื่น
ขึ้นเลย
อื่นไปเกี่ยวข้าวจังเลย
เกี่ยวมื้อนี้คือสิตากฝนนะมื้อนี้เนาะ
แม่น
เออ
แบบว่าคนมีเมียแล้วนี่เจ้าสิให้ไปเกี่ยวซอยบ่
ไปแล้วสิเป็นหยัง
โอ้ แบบผู้ลางคนแถวๆนี้ได้
อืมถูกบางคนแถวนี้ไหน
ไป ไปแถวใดก็ไปหมด
โอ
คันอยากไปเกี่ยว
ก็ได้มีผู้มันคือเกี่ยวซอยนะเนาะ
้แถวนั้น
แม่น
คือเกี่ยวลายดวงมันจะเรียกไว้นะทุกแม่น
แม่นบ่แม่นบ่
แม่นแม่น
ธรรมดาได้นี่พี่น้องเนาะแต่ว่าทางบ้านเบาลี่เพิ่นเกี่ยวหลายมือแล้วแต่ละคน
แม่น
แต่ว่าทางนี้เพิ่นดำลาบ่จ๊ะ
เขาเจ้าก็เกี่ยวคือกัน
แต่พอเราปั่นไปชุดหนึงเนี่ยได้นี่บ่
แม่นบ่
แม่น
อ่า
โอ
โหดโหน่ะ
เราปั่นไปชุดหนึงเนี่ยตู้เอ้ย
้โหดนะ
อ่า
ชุมเฮาที่
เราจะได้กินข้าวไหม้ก่อนจะเมาอีกได้นี่
อืม
ชุมเฮาที่กินแต่ข้าวเก่านะของเรา
แม่นกินได้ข้าวเก้าจะเมา
คือเจ้าเฮ็ดหลายก็กินแต่ข้าวเก่าแล้วเนาะ
พอแล้วเหมือนบ่บ่อยชวนข่อยออกไปนาสะพรไปถ่ายสะพรอยู่นะ
บ่
แม่นบ่
เดี๋ยวเราไปเกี่ยวเข้าไปจักอยู่ก่อนนะ
คือบ่ชวนข่อยแน่น่ะ
จักหรือขอยว่าเฮิงบ่ได้
ข่อยว่า ข่อยยากแน่ตอนนั้นนะ
<laughs>
ข่อยว่า
เฮ็ดอะไร
เจ็บไหวเฮิงบ่ได้
ข้าวแน่ตอนนั้น ข่อยว่าพาไปหาประตูพายข่อยบ่ได้ออกนำเพิ่นข่อยว่า
อื
แม่น
ม
เพิ่นแชทหาเจ้าอยู่บ่บ่บ่อย
บ่
อ่า
เออ
แชทอยู่ตอนเวลาโทรมาถ่ายคลิปดอกเจ้าก็บ่เว้า
มีแต่เราโทร
โอ้
ว่า
ว้า เราโทรรถตู้บ่ได้แชท
โหดนะ
นี่แต่เราโทรโลดพี่น้องเนาะอันนี้ก็โทรแบบมาถ่ายคลิปเนาะแต่ว่า
แม่น
แม่น
อืม
เขาจะมาถ่ายคลิปก็ต้องโทรเพื่ออะไรตั้งแต่เราไปให้ไปหน้ากับ เห็นว่าซั่นซะ
แม่นถึงเราบ่ได้อยู่เฮือนอยู่ชาน
ชวนกันเนาะ
ว่าบ่อยกิ้งผมล้อมผมล้อมแล้วเว้าหยอกกันบ่ได้
บ่บ่นี่เนาะ
พอเราก็หยอกเก่งเนาะ
เดี๋ยว
บ่เป็นหยังพี่น้องเว้าหยอกกัน
อืม
ใครกว่า
บ่หยอกนัวหัวม่วน
ให้
แต่พอได้ดินลายอยู่บ่
เรียนอยู่
ดินบ่
มีบ่ลายบ่บ่อยนี่
บ่
เออ
ว่าเฮายังบ่เคยเอาลายแต่พรไว้จักเทื่อเด้นี่
แม่
นั่น
แม่นแม่น
เจ้าก็เอาไว้บ่บ่บ่
ว่า
เนาะเอาแต่เฟซเพิ่นเนาะ
ยาวอยู่ว่าบัดนี้ลายแล้วนะ
เอาบ่บ่
ยังบ่มีคนอยากได้เนาะ
โอ้บ่มีก็เอาไว้แล้วข่อยนี่ข่อยได้สิเอา
<laughs> งอแล้ว มีคนอยากได้ยังเสียเอาให้นะ เอาไว้
เอานะตั้งแต่ที่เพิ่นอยากได้
ขนาดเอาเบอร์ให้เขาก็จะเขาโทรมาได้หรือบ่ได้เงียบเลย แชทมาหาแต่คอย
เขาเขาได้โทรเข้ามาอยู่บ่ค่ะอยู่ไหมเขามาถ่าย
ก็โทรอยู่
คือเอาเบอร์ให้เนาะ
แม่นก็เอาเบอร์ไปให้เพิ่นได้เพิ่นขอเบอร์ขอหยัง
เพราะว่าจะโทรมาลินจะโทรได้บ่ได้จักได้ได้
โทรอยู่แต่บ่ค่อยได้รับดอก
อื
อืม
เออโทรแบบเบอร์ได้ทั้งเบอร์ได้
ม
แม่นทั้งเบอร์เนี่ย
เป็นได้คือว่าบ่ค่อยได้รับ
เฮาบ่ได้เล่นโทรศัพท์ก็บ่ได้รับแล้วเนาะ
โอ้แบบว่าเราบ่เห็นตอนเพิ่นโทรมา
แม่น
เพราะว่า
อันสมมุติว่าอัน
เห็นแต่สาย
บ่บ่อยโทรมานี่รับตลอดบ่
แม่น
บ่ได้อัน
บ่
แม่
บ่ได้เคยโทรกลับบ่เวลาเห็นเบอร์อย่างเงี้ย
บ่แล้ว
เป็นหยัง
บ่จักสิโทรไปหาไผบ่จักเนาะ
แม่นความแล้วเนาะ
จักเบอร์ไผโทรมา
เนาะ ลองลองโทรกลับมึงได้เบอร์ไผเนาะนี่คือเห็นข้างๆจริงๆเนาะพอบ่ได้เนาะ
โอ้โทรโทรไปไทยกูเอ้ย
แม่น
มันนาทีหนึ่งมันจะกิน
มันเปลืองบ่เนาะ
เรื่องได้เบิดไว้ เนาะ
โทรโทรต่างประเทศมันเด็กเปลืองพี่น้องเอ้ยบางเทื่อบางทีกับผู้สาวเพิ่นสิบ่กล้าโทรแน่สิบพันได้เว้าบ่คำหนึ่งสองคำ
แม่น บ่
บ่ได้เว้าซ้ำให้
บ่ได้เว้าซ้ำ
ให้
คือว่าหลายคนอยู่มาถ่ายแต่คนนี่ยังบ่มีผู้ปิดใจเนาะเฮ้ย
แม่น
แม่น
บ่แม่นเฉพาะเราเลือกหลายบ่เฉพาะ ยังบ่ได้ผิดใจ
เว้า เลือกเนาะก็เลือกแน่เลย
โอ้เลือกแน่หน่อยหนึงแหล้วเนาะคู่ชีวิตเนาะ
แม่นว่าบ่เลือกก็ให้เลือกแน่เลย
อืม
อืม
แต่ว่า เออฮักมักโอ้ลมแบบว่า เว้าจากันแบบฟังกันเข้าใจคักๆนะเนาะแต่สิตัดสินใจเอาบัดนี้เนาะ
แม่น
อืมแต่ว่าหับไล่ไว้ซั่นซะ หับไล่ในครอบครัวเฮาในนั้นในนี้
อืม
สิให้ว่าสิให้อันตัดสินใจปึ๊บปั๊บด่วนรถนี่ก็
บ่ค่อยเหลืองเนาะนะ
คือสิบ่ได้เนาะ
มันมันยังจังกันนี่เดี๋ยวนะ
แจ้งแจ้งฟ้า เดี๋ยวน้องเนาะ
นี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยคือเฮ็ดดินแท้งวดนี้ ป้าให้ สะพร เพิ่นเหงา
แม่
เนาะ
เหงามานาน
แม่น
ต้องทีมงานเราก็ต้องเข้ามา ดอกแล้วดูๆแล้วแบบนี้เนาะ
เลย
ป้าบ่บ่อยมาลิ้นน้ำดูๆแบบนี้นะ
แม่
ก็คือว่าทางทางเรานี่แบบว่า
บ่บ่อย
บ่ค่อยบ่ค่อยรับเฟซอัน
ว่าบ่
เวลาผู้เว้าเวลาเพิ่นนั่นมานี่เพิ่นก็ยังเว้าอีก
อื
เฟซไป
ม เราบ่ค่อยทักบ่
เราเราบ่ค่อยหับหับเฟซบ่
เป็นจั่งใด
มื้อนี้มื้อนี้ข้อยจะเอาเฟซเจ้าขึ้น หน้าปกเลยเด้อมื้อนี้ ให้ผู้เว้าญาติกันโลดแล้วแต่ เพิ่นสิอัน
คุยได้เนาะ
แชทแชทมาหาหรือว่าเพิ่นสิคุยแชทก่อนก่อนเจ้าสิรับจังไดก็จังว่าเนาะ
แม่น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 
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมีคำคมที่ว่าโดนใจทั้งเจ้าอาจสิรับเพิ่นก็มีเนาะ เดี๋ยวอันเพชรสะพรขึ้นให้คนรู้จักหลายให้
สิ
เอฟ ซี รู้จักหลาย
เอ้ย
ก็บางเทื่อบางที่เอาเข้ามาถ่ายแบบว่าหลายเทื่อบัดอันยังบ่ได้อันนั่นบัดส่งคำขอเฮาเบอร์เฮาเฮาเพชรให้ไปส่งคำขอเขานั่นคือว่าเฮาเพชรปลอมเพชรหยังเพิ่นยาใส่แล้วบ่จักว่าคือบ่เห็นรับเป็นหยังว่ะ
แรกเราก็ยังใช้อยู่เนาะ
อืม
ยังใส่อยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นยามเกี่ยวข้าวนี่
แม่น
บ่ค่อยมีเวลา เลยบ่ได้อยากอันสนใจแล้วก็บ่กล้าฮอดโทรกลับ ผู้ใดโทรมาทางเบอร์ก็ได้
<laughs>
เนาะ แต่แล้วที่มัน เอฟ ซี ของเบาดิ
โอ้ เอฟซี
บ่
ของเบานี่ก็มีอยู่แต่ว่า อันเว้าพื้น เอฟ ซี ตัวยงแท้ก็ต้องประพายแหละ
อืม
เดี๋ยวนี้นะบ่
แล้วสูตรได้ดี
บ่
เอาพ่อสาวพรปฐพาย
บ่
บ่ปฏิเสธแล้ววะ
<laughs>
<laughs> พอหยอกแล้วจะไหนเราให้เด้
แล้วบ่เอา
ว้าวเลย
ว่าในเกณฑ์ของชาวพ่อนี่เพิ่นสิเลือกที่ว่า
ไม่รู้ว่า
อายุห้าสิบเนาะ
บ่รู้เลย
อายุห้าสิบปลายลงมาเนาะ
เบิ่ง
ทำหกสิบแล้วเจ้าบ่อยู่ในเกณฑ์ของเจ้าแล้วแม่นบ่
รุ่นปฐพายนี่รับบ่ได้เนาะ
แน่เรากับผู้ใหญ่เนาะก็นับถือเป็นผู้ใหญ่ซะ
หกสิบเนี่ย
อ๋
แม่น
<laughs> แต่แน่กะ
อ
เอาง่ายๆยัน สี่ห้าสิบลงมาซะ
เลิศ
แม่น
ระดับ
เนาะ
โดย
แม่น
เดี๋ยวเขาจะเอาแบบ
หรือว่า
แมน
ห้างเฮินกันไปอะไรกันกันมันแบบดำรงชีวิตคู่ไปมันสิยากนะเนาะตูเนาะ
แมนแมน
ต้องเอาอยู่ใกล้เคียงกันน่ะ
แม่นถ้าเฮาบ่จริงๆจังๆไงดิพี่น้องเอ้ย เราต้อง
แบบ
เอาแบบใกล้เคียงกันหรือว่าสี่สิบปลายหรือว่าห้าสิบนี่ก็ยัง
เพราะว่าเขาต้องอาศัยอยู่กันยาวเนาะ
ไปแน่เด้ แม่น
แมน
บ่แม่นว่าจะเอามื้อนี้ถิ่มมื้ออื่นเนาะมันบ่แม่นเสื้อผ้าคือเว้านะคือเราเว้านะเสื้อผ้าก็ทำตัวลายมากก็ ใส่ดินโดนแน่แล้ว
อืม
<laughs> นานถิ่มนะทุ
ตัวใดบ่มาก
นี่คือกันนะ
ตัวใดบ่มากแล้วที่
ผู้คิงคือกันนะเนาะ
แมน
ทำเอากันไปแล้วเว้าจาบ่ถึกใจเลยก็ห่วย แต่เริ่มหาเรียมหาลายคือกันนะบ่ว่าแต่ผู้หญิงผู้ชายคือกัน
แมนแมน
เยี่ยมหาเยี่ยมหาลาย โอ้เยี่ยมออกลายแล้วบัด เนาะ
ผู้บ่าวแถวบ้านนี่ก็บ่มีเนาะ
โอ
จัก้ไปทางใดหมดอึดแต่แต่
เกาหลีเบิดแล้วบ่
อึดอะดีเนาะ
<laughs> อึดเด้อเจ้าเห็นอยู่ว่าเจ้ากายมาว่า
บ่เห็น
โอ้เห็น
แน่เห็นบอกบ่ได้มีได้
เห็นแต่พวกเขา
แม่น
เนาะ
แม่น
อืม
พวกเขานี่บ่เอาพวกเขาเนาะ
บ่แล้ว
แบบพวกเขามักนี่ก็บ่เอาเนาะ
บอกแล้วเมียเขาสิอยู่จังได้เอาเลย
อ๋อ
อื ม
บ่เรียน
แมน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 
<laughs>
แม่นบ่ตุ
เออแมนของเรา
บ่แม่นนะ
แม่นบ่บ่บ่อย
แมนผัวเขาเนาะเห็น
เนาะ
โอ
ได้ฉัน
้
โอ้ยตายตาย
ก็ยอกพี่น้องเนาะเขาก็ตามจ๊อกแจ๊กหยอกเล่นหัวซื่อๆนี่แหละไผสิไปมักหัวเขาก็ได้แล้วพี่น้องเนาะ
อืม อืม
แต่หน่อยสิว่าลายใจ
แม่น
อ่ะ
มักเมียเขาก็ยังบ่มักเนาะ
พวก นี่ เคยมักอยู่บ่เมียเขากัน
บ่
แม่นบ่
บ่เคยมักบ่
อ่าเราถามขึ้นนะ
เคยมักบ่เมียเขาเจ้า
เคยมักแต่ไหมฮะ
ในห้างนะเคยมักเนาะ
เคยอยู่บ่ โอ้
แม่นเพิ่นเพิ่น
ในห้างในห้างเมียเขา
แม่น
ในห้างเพิ่นบ่นั้นเพิ่นบ่มีผัวแล้วเด้
เพิ่นเพิ่นบ่มีผัวเด้เด้แม่น
อืม
เฮาก็มีสิทธิ์มักได้
คนมีเมียก็มีหัวใจกัน
แม่น
แม่น
โอ้โห
แต่เบิ่งสิถามแบบว่านั่นนี่แบบ
โดด
ถามมาบ่อยขออนุญาตถามแบบสาวพรนี่ในอันนั้นเจ้างามบ่สาวพรนี่โอ้ย
เราก็พอเบิ้ง
ก็บ่อยเด้
โอ้
เอ้า
งามไหนข่อยว่ะ
เออก็พอเบิ้งเนาะก็สิว่าในไหนก็งามก็พอเบิ้ง เนาะ
งามแล้ว
งามไหนบ่เว้ย
แม่นครับว่าเรา
แต่ว่าว่าเราบ่งามเราบ่ให้ทายจักเทื่อหน่อย
โอ้บ่ให้ไกลทางแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้งาม
งามงามข่อยว่าเจ้างาม
เออกับเราก็งามกับพ่อเบิ่ง
แม่นข่อยยังว่าอัน
มีเสน่ห์เนาะ
เอฟ ซี ยังว่าเป็นจังไดคือว่าบ่กล้าปิดใจเนาะ
แม่น
คือเฮาเป็นผู้ว่าวนี่บ่ทันเฮาดอกปิดใจแล้วนั่น
อืม
บ่ทันจะบ่
เฮาแม่นเฮาบ่ให้ปล่อยไว้โดนปานนี้ได้เฮา จวดจ้าดโดนได้เฮา บ่แต่เฮาบ่บ่แต่เฮาดอกลางเทื่อผู้สาวเพิ่นบ่จวดจ้าดกับ
จวดจวดจัดจ้าเนาะ
<laughs> คือเก่าแน่เนาะ
แต่เพิ่นโทรมานี่เพิ่นเปิดกล้องให้เจ้าเบิ่งอยู่บ่ผู้บ่าวเจ้าน่ะเอ้ยผู้บ่าวทั่วไปนะบ่แม่นผู้บ่าวเจ้า
เปิด
เปิดกล้องอยู่
เปิด
เปิดเทื่อเนาะ
เออแปลว่าเจ้าก็ต้องเลือกเอาคนหล่อๆแต่แล้วเนาะ
บ่กะ ผู้ที่เข้าใจเนาะ
เออเลือกคนหล่อ
อ๋อผู้ที่เข้าใจ
แม่น
บ่บอยเข้าใจอยู่บ่บ่บอยเราเว้าน่ะ เนาะ
แม่น
เข้าใจอยู่บ่
เข้าใจยัง
โอ้บ่บอยนี่เนาะนำบ่เนาะเนาะ
จะเข้าใจอย่างเนาะ
แต่ว่าพังเข้าใจอยู่บ่เราเว้าอะนะเขาตีความหมายออกมาแบบว่าเราบ่มักคนที่หน้าตาเรามักคนที่ความ
อื ม
แม่น
เข้าใจพูดคุยกัน
อื
เออ
รู้จักเรื่องราวแบบประมาณนี้นะเนาะ
มโอ้
แม่นแม่น
จะมักแบบคนหยอกคนหยังเก่งอยู่บ่
บ่
บ่มักบ่
บ่มักอีกอ่ะ คนบ่
เอานั่นคือคนแบบหยอกตรงค่ำตรงคืนเนาะคนมักหยอกมักจกส่วงจกหยังอะนะ บ่มักบ่แบบ
บ่
<laughs> มีแต่ว่าแบบว่าทำมาแบบกลางมุ้งโลดแบบธรรมดานี่ย่าโลดบ่
เอาก็ธรรมดานี่แหละ
อ๋
อ
เนาะ
อมักคืนกลางมุ้งไว้
ม
มัก
มองกลางกลางมองว่า โอ้ย
โอ้เนาะ
แสดงว่ามักคนจริงจัง
เพราะว่า
แม่นมักคนจริงจัง
เพราะว่าเรานอนแต่เว้นเด้
เดี๋ยว
คิดจริงทำจริงเนาะ
แม่นแต่ก็บ่บ่ค่อยมักหยอก
ว่าคนอ้อเอ๊ะ
บ่มักคนน้อยว่า
อืม
เป็นผู้ใหญ่พอ
ซั่นซะ เป็นผู้ใหญ่พอคำเฮ็ดก็เฮ็ดคำบ่
แม่
อ๋อ
เฮ็ดก็คือนอนว่าซั่นนะ
เอ
อ๋
เออ
อ
อ
เนาะตุ
ต้องมีมือมีวันบ่คันสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็ได้
โอ้มันก็ต้องหามื้อหาวันแน่เนาะ
หรือ ต้องคุยกันก่อนบ่
คุยกันก่อนนะ
โดยโดยโดยตั้งตัวเฮาเข้ามาคุยกันเองเทื่อหน้าตั้งรูปแล้วเด้อไปใส่แล้วเว้า
แต่รูปเรามาใส่เลย
เออถามมาไหมถามไหมอ่ะ โอเค เอฟ ซี เพิ่นก็ยังเขียนเว้าได้ว่าบ่ได้ยินเนาะเสียงปากผู้สาวชุมเจ้านี่ก็ได้ว่า
มีแต่คุยกันเองดิ
แม่น
เอาฟังที่จะเว้ากัน
แล้วกะพรนี่ เราบ่มักคนอายุหลาย ของแนวเราเป็น คนที่คิดว่าที่เอาเป็นคนสุดท้าย เนาะเฉพาะเนาะ
แม่น
ว่าท่านจะ บ่อยากมี คนต่อๆไปเลยนะเนาะ
อืม
ต้องเอาอายุประมาณสี่สิบ ห้าสิบนี่ยังสูงเติบแล้ว มันก็ อยู่ตรงกันดนแต่บ่าวไทยกันยุ่งยากอีกบ่าวไทยกัน
มันยากไงนะทุก
ทำเอกสารนี่ยังกันยาก แต่ว่าคันถ้ามีผู้ใจเกินร้อยนะพร้อมสิบวกมา
คือแต่พรนี่เราใจเกินร้อยอยู่แล้วเราว่าทำมาคุยกันโอเคคำไปพุ่นแบบเออ มีแบบงานมีการเฮ็ดจะบีเราพ่อมาจะไปอยู่พุ่นนะนี่
นี่ พร้อมบ่
พร้อมแล้วเนาะ
อ่า
อ๋อแบบว่ามีบอลทำมาหากิน
แม่น
แม่น
มีบ่อนทำมาหากิน
เพิ่นมาก็ยากเนาะบ้านเฮา
อ
แม่นื
ม
เออตกลงว่าไปอยู่นำเพิ่นซะ
อืม
เราพร้อมไปอยู่ไทยเลยได้นี่
แม่น
แม่น
แม่นแม่นแม่น
สุดยอดนะพี่น้องเนาะ
พร้อมแต่คนน่ะยังบ่พร้อมให้ไป
อืม
อืม
<laughs> ยังบ่ฮู้ว่าไผให้ไปเนาะ
อืม
ยังบ่มีคนพาเราไปได้เดี๋ยว
แม่น
บ่บอยหาผู้บ่าวให้เราพาเราไปเด้อบ่บอย
พยายามหาอยู่ยังบ่ได้
โอ้ยังบ่มีอัน
เอฟซียังใจบ่ร้อย
เดี๋ยวมื้อนี้จะเอาเพจสาวพรขึ้นเลยมื้อนี้ ขออนุญาตเราเอาเพจขึ้นเลย
ได้บ่ชาวพร เอาขึ้นได้บ่นี่เอาขึ้นหน้าจอ
เอาขึ้นแล้วแหล้ว
อ
เจ้าสิ
เนาะ
หับได้บ่เนาะหับทันบ่
ืม
ต้องเจ้าต้องฮับเพิ่นนะ <coughs> เจ้าต้องฮับเพิ่นเพราะว่า อ่าบางเทื่อคนคนที่ว่าเพิ่นพร้อมที่ อ่าพาเจ้าไปเฮ็ดไปสร้างนั่นคือเพิ่นอยากอยากร่มน้ำก่อนเนาะ
แม่น
อ่าเพิ่นก็ เวลาพาเขามาเป็นเพื่อนบัดบ่ฮับบัดนี้เพิ่นก็โอ้ยังคือคือเจ้าพรนี่เว้าเด่นบ่คือเว้าดีเพิ่นว่าดังเทื่อเพิ่นเลยถามชุมเฮาอะนะนั่นคือ ยันบ่จริงใจคืออันในคลิปเพิ่นว่า อันนี้ก็ต้องอยากให้ลองให้ฮู้เนาะ
แม่นแม่น
พอคนเฮาก็คำบ่ลองก็บ่ฮู้มาหยังก็ได้
แม่นแม่น
บ่ลองก็บ่รู้
นี่ ต้องต้องศึกษา
ลองศึกษาหาดูใจกัน
เบิ่งว่า นี่
เนาะ เอ้าพี่มันจะได้ เนาะ
เพิ่นเติบได้ได้โอ้ลมกับสะพรนี่ก็ได้
แม่น
แม่น
บ่แม่นโอ้ลมกับสะพรเนาะโอ้ลมกับ
โอ้ลมกันเอง
เว้ากันเองเออ
กันเองกับทีมงานกันเองพี่น้องเอ้ยมานั่งเบิ่งสะพรยิ้มมาซิ
เดี๋ยวอยากให้ อยากให้บาบอยฝากกันถึง เอฟ ซี แน่จังหน่อยเนาะ
นี่
ฝากแน่บาบอย
ฝากในได้ได้บัดนี้
ฝากถึง เอฟ ซี เด้
ฝากทาง เอฟ ซี เด้อถ้าสนใจสาวพรก็ ติดต่อเข้ามาได้พี่น้องเอ้ย
นี่ คือว่า
ทั้งสี่หนุ่มนี่แหละ
มี
เนาะ
สิมีช่องทางการติดต่อขึ้นไว้ให้เด้อมื้อนี้เนาะเพราะว่าย่านเพิ่นว่าเฮานี่ตัวมาเฮ็ดดินเฮ็ดหัวนั่นคือว่าผู้สาวบ่จริงใจบ่ผู้สาวบ่พร้อมก็ยังเอามาถ่ายนั่นคือเพิ่นก็เว้ามีบางคนเพิ่นก็เว้าผู้เพิ่นบ่เข้าใจนะ
แมน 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 แมน
แม่น
สาวพรรับเข้าเสมอเนาะ
พร้อมเสมอขอแค่ว่า
พร้อม
หนุ่มที่ว่าจะเข้ามาจริงๆจังๆนี่ขอให้มันจริงๆจังๆจักเทื่อเถอะมีแต่เว้าไว้ซื่อพี่น้องเลย
เนาะ
แม่น
อ่า
มีแต่ทักมาหยอกก็ซื้อก็ไป
แม่นทักมาหยอกไปซื่อก็ไป
เอา โอเคแล้วตู้โอเค
โอเคเนาะ
โอเคบัดนี้พี่น้องจะได้ก็เดี๋ยว
เลย
เอาต้องเอาข้าวไปเติมเงินไหนแล้วนี่
แม่น
แม่น
ถามว่าตึงมึนแล้วพอเราได้กล้าโทรไปหาผู้บ่าวไทย
แม่นแม่นแม่น
จันวานโอ้ยโทรผู้บ่าวกันเนาะโทรไปพูดเหมือนชิดพันนี่ท่านจะเว่าหยังฮัลโหลสบายดีบัดเบิดเลยพี่น้องเลย
อ่ะ เอาให้เราเพื่อให้เราซื้อบัตรเติมเงินพี่น้องเนาะจังใดก็คลิปนี้
ใจ
ซื้อขนมให้ลูกแล้ว
ทางเบานี่สิได้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเด้อ
แม่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
งามเลยเนาะ
ขอตัวลาไปก่อนเนาะใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แมน
จาน
แนวใดก็
เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพ่อพี่น้อง
เอาไหม
อ่าสบายดีเด้อสะพอน
สบายดีสาวก่อน
อ่ะเลยสวัสดี
โดย